สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ติดตามชีวิตเจ้าของเพจร้านเสื้อ Goodjob Sport นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ พาทีมงานทุกท่านนะครับ มา ที่ร้านชาบู บ้านหมอชาบูครับที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับที่นี่นะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โหนี่ครับ ก็มีนะครับ โอ้โหอาหารสดๆนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆนะฮะ หมูสไลด์นะครับ โอ้โหที่สำคัญมีเบียร์ด้วยนะฮะ นะครับ นี่ครับ มีเนื้อมีหมูตรงนี้ทำไมเบียร์สิงห์ตรงนั้นทำไมมีเบียร์ช้างวะ ทำไมสองมาตรฐาน โอ้โหอันนี้นี่เอามาเยอะขนาดนี้กะห่อกลับบ้านด้วยเหรอฮะเนี่ยฮะ
หมดแน่นอนครับหมดแน่นอน
กะห่อกลับบ้านด้วยใช่ไหมครับโอ้โหครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับตอนนี้ โอ้โหวันนี้นี่อลังการมากเลยหัวหน้า โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ ก็นะครับ ติดตามชีวิตเจ้าของเพจวันนี้ครับเป็นวันเกิดผมเองนะครับพรุ่งนี้วันเกิดเมียนะครับวันนี้วันเกิดผมนะครับไม่ได้โกหกนะ <laughs> โอเคครับนี่ครับ ครับนี่ลูกชายครับโอ้โห <laughs> อ่ะ อย่าซนนะลูก นี่ครับ นี่โต๊ะ VIP นะครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับคนน่าจะมาเยอะกว่านี้นะครับหรือว่ามีประมาณนี้แหละประมาณนี้เนาะ ว่าไงน้องอุ้มวันนี้ กี่ชิ้นเนี่ยโอ้ ไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวก็เอาใหม่เนาะโอ้โห โอเคจ้ะ มากับน้องอุ้มไม่ต้องห่วงนะครับคุ้มแน่นอนนะครับ นี่ครับบ้านหมอชาบูอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับผมก็ สนใจนะครับอยากทานชาบูอร่อยอร่อยหอมๆแบบนี้เนื้อแน่นๆนะครับ ก็มาใช้บริการกันได้เลยนะครับอันนี้น้ำซุป เป็นน้ำซุปต้มยำอ๋อมะลาเหรออ๋อ โอเคโอเคครับผมนี่ยังไม่ครบนะครับ อีกสักพักหนึ่งน่าจะครบครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ